สบายดีพี่น้องบรรทุกผู้ทุกคนมาอัปเดตส่วนนี้เบิงเนาะพักเฮาสบาตัสก,กินไปหลายรอบละบมได้อัปเดตดุนแล้วเนาะเบิงเบิงต้นบักแตงค่อยบักแตงนี่ก็กินไห่มูไห่พี่ไห่น้องเห็นมากว่าจุเจ้ามามนไล่หลายหุยบ็นบักแตงเป็นแท้เป็นว่าก้อนแท้ก้อนวาพุดนะ เต็มเมดเล่นกับพวกอเนตัดไปพี่น้องบนละนาส่วนหลายนะนี่มันอันเหลือแต่มันก็นสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆมึงพักหนอกงามแท้งงามว่าสลัดในครั้งเก็บไปกับโบมี่บได้กินกับจนเนา่าตอนนี้พักคาดเท่ากับตัดใส่พี่น้องเน่ตัวเองกับว่าฟิกเซอร์น่อันนี้กับพ่อได้กินเดี๋ยวนี้เอาเอาตาัดออกหลายแล้วเลยอันนี้พักมแมงแคงเนาะเด้อ เมื่อหมายว่าเราตัวนี้น้อยๆแต่ว่าหน่วยใหญ่เขาอยู่เบื้องนั้นตัวนี้ตัวรุ่นน้อยตัวนี้นะบ้ามักแตงมักเตือเห็นเด้อเขาขับโมมุนไปเนาะเขาคาเต้หมายบอกมักแตงนะคือเจ้าโอเคเคาไปเบมือนเบื้องนั้นเขาขับโมมุนดอกอันนี้มักแข้งเริ่องมักแข้งค่ะหาก็เป็นมากแต่ละนี่ด้วยมะเขือ ป้อมอันนี้ใบขิงอันนี้นะตัวนี้หอมป้อมมึงได้ขอตอานา,างนี่ออกเนาะพี่ิ้งซีนมึงตัวสโคลโลมันมันยำของขวัญมึงดอกไม้ตัวนี้คือเจ้าดอกไม้ตัวนี้คือสิมันมันบม่มากแสงแดดพอมันแดดหลายมันก็เลยอย่ะบ่งามอ่ะนะตัวนี้นี่มากแดดตัวนี้งานอยู่ดอกห่าตัวนี้ดอกห้า มังลานเธอขี่ดื้อขี่ดื้อมันวะเลี่ยมพูดใด้ขี่ดือด้อ,อเลี่ยม,ยมนี่ดอกหญ้ามังลานสาวไข่เพื่องเซตน้อยสาวหลานชายมาเห็นน้ำเน้มาเคลีเท่ากับการลังเต็มจุเจ้าล้างเต็มเ,เบืองหมากมาลาเอาเบอร์นี่ส่วนนี้ตัวหน่วยใหญ่จุเจ้าเห็นบ่เต็มกำลังมาส่วนนี้ใหญ่ใหญ่แลหลมบ่กูกะชี้ทียบเสยมือข่อยเด้อจุเจ้า ามาทำสองมือหนึ่งสองคนที้หลั่นโวยใหญ่ไข่ใหญ่มาพูดนะ oh <my. S 1> เทิม,มเทิมเลยทั่วรนี่กระเจ็๊บกินหลายไล,ยลย่ให้พี่น้องแน่แกลนก็เป็นไล่หลาย,ลายแต่มันโบทันแก่แกลนอันนี้พักผ่อนพักผ่าพักอย่างวะพักแพะนะ้วเนาะเออาจะไหนโมคูพี่น้อง ตัวนี้เขากายไฟเซอร์หลายละพักกันบัวรพาเนะพายี่ตูคือกันเอากขไว้ฟเซอร์หลายละตัวนี้พักบ้องเขากินเธอละกอเห็นปะเขาตัดก,กินเทอละกอแต่เขาก็กินหลายเทือแล้วนี่นะสามสุดลอนนะอันนี้มันอันนี้มันอ่านั่นเห็นปะพักข้าวท้องเนาะมีต้นหมักเพชรตึ้งเุาเนะห่างมาลาข่อยจุเจ้า ไม่ใหญ่ใหญ่สอนยังวาพูดนะเฮ้ยกำลังเป็นบักหลายๆผู้ได้อยู่ใกล้มาอ่ะเด้อมูคูพีน้องบ่ได้ห่วงบ่ได้ห้ามตัวนี้คอยเห็ดแนวจุดเจ้าเห็นปะคอยไว้เห็ดแนวนี่นะพูดนะหน่วยแท้หน่วยวาเหงาทั้งใหญ่ทั้งยงาวเลยเห็นปะโอ้ไม g กอดทัวร์ ถ้าว่าหมักบวบเนี่ยยังบเป็นต้นเจ้าใบมันงามงาม่ใบมันงามใบแบบไงหนึ่งเด็ดออกบักหลายๆแล้วได้เพราะว่ามันบางก็นหมักเลนครับผันห่าหมักเขือเคล้าเฮาหนีนะลูกเขือเคล้าก็เริ่มสุกแล้วโอเควันนี้คนสีพาไปเบิ้งต้นมะเขือเบิ้งนั่นเนาะเบิ้งดอกไม้เฮาเบิ้ดละต้นไผ่ก็งามงามต้นไผ่ก็งามเห็นบ่ แม่มะเขือเทาน่ะมะเขือนี่ครับงามปอดๆแซ่บๆดอกเมี่ยนคือสีแซ่บเลากินา่นกระฝืนแบบจุเจ้าเนี่ยนนี่มะเขือนี่เขาว่าเอาพันมาตะลาวาันนะพี่น้องมาให้ต้นน้อยๆมาแต่ว่าวันยังบูดได้กินมากหอมข่อยกินมากหลายเติมเห็นนี่ดอกไม้เขาเนาะตัวนี้เอามาไวน้นอกอืออัพเดตให้พี่น้องเบิงบ่งเมืองต้นไผ่น่างาม เด้ออันนี้มันหัวสิงไข่หัวสิงไข้ขาย่ำข้าวกองง่ายเลยบอกหัวสิงไข ا บมึงเด้ออันนี้มันต้มไก่น้ำปลานี่ยนะต้มไก่น้ำปลากินเด้อกลังต้มต้มไก่น้ำปาล,ลาไก่ล่าแล้วก็ซี่เจิญน่นปลาส้ม,อมโอเค อับเดตไอทีน้องเบอรเบอร์เด้หลานสาวเพิ่นตีปีเพิ่นคือเครื่องไหนเพิ่นสามสีสุดแฮนเซตน้อยฮะอ้ยพายี่เลิศคอยฉุนลืมเหมือนมาจูเจ้าพายีเลิศก็งามงามใบขี้หูอันนี่น่ะเขียวได้เขียวว่า เบอรตัวนั่นนะบัน,นี้เนาะเนอะไตัวนี้กับน้ำตัวนี้ทานสุนทอนเนก้าตัวนี้ว่ชจีตายกับยังยังเสยตัวนี้กับที่ให้เมเซียวเล็กต้นนี้กับใช้เมเซียวเล็กหบกี่หูต้นอีเลศคือกันตัวนี้ฟ้าแม่แหละคันนี้พูดอะไรได้มาอ้าตัวนี้ซีพูดอะไรได้มาอ้าเด้อ โ okay, so, อเคท่านนั่นแหละพี่น้องโซต้นไม้เบิรงซื่อๆเนาะโอเคบ๊ายบายอันนี้ต้นนันนั่นอ่านั่นเมด็ดเงินเมด็ดคำเนาะบ๊ายบายสบายดีสบายดีสไมอ์เยี่ยมเฮาบ๊ายบายสบายดีบ๊ายบายเนี่ยเนี่ย mm hmm. ลลแล้วพี่น้องโอ้ยผลละปลูกเฮาเด็ดแล้วละนี่ mm hmm. มักแสงมากค่ะมาก อันนี้เอาเดชพอว่าเจียไผ่ต้อนพี่น้องมาลงมาแต่งเต็มกระตากระตากรระกะตากร,ระตาเลยอืมอันตัวนี้แนวมันนอกกับโลกพร้อืม